สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นจะพาพี่น้องมาดูวิธีในการบริหารจัดการกอกล้วย ภายหลังจากที่ได้ทำการตัดผลผลิตออกไป ซึ่งในการทำแบบนี้นั้น เป็นการทำเพื่อให้กล้วยในกอที่เราตัดผลผลิตออกไปนั้น สามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีในรุ่นต่อๆไป วิธีการจะทำแบบไหนนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูกล้วยกอนี้นะครับ ภายหลังจากที่ได้ตัดผลผลิตออกไป ที่เห็นเหล่านี้เป็นหน่อส่วนเกินนะครับ ก็ต้องทำการขุดออก อันนี้เป็นต้นแม่ที่ทำการตัดเครือออกไป ส่วนตัวนี้เป็นต้นชั้นลูกที่ผมวางแผนไว้ว่าจะให้ เป็นต้นที่ให้ผลผลิต ในรุ่นถัดมา แล้วก็ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นชั้นลูกของต้นนี้ ต้นนี้ก็จะต่อเนื่องจาก ต้นนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกของต้นนี้ เรียกว่าชั้นหลานของตัวที่ตัดผลผลิตออกไปนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการวางแผนไว้ว่าให้กล้วย แต่ละต้นแต่ละหน่อจะมีการ ให้ผลผลิตอย่างไรนะครับ ส่วนต้นนี้ ก็จะวางแผนไว้ว่าเป็น ในรุ่นต่อๆไปอีกนะครับ ส่วนต้นนี้ ผมก็จะขุดออก ถือว่าตอนนี้มันเป็นส่วนเกินอยู่ ส่วนรุ่นต่อๆไปนั้นค่อยมาว่า จากหน่อที่ออกมาแต่ละต้นว่าเราจะเลือกแบบไหน ส่วนเหล่านี้ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนเกินนะครับ อันนี้เราก็ต้องขุดออก ทีนี้เราก็มา ขุดหน่อนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เรา ตัดผลผลิตออกไปใหม่ๆซึ่งกล้วยในต้นชั้นลูก ก็ยังไม่ถึง ห่วงที่จะ ออกเปรี้ยวเครือ ก็ถือว่าโอกาสนี้เป็นช่วงเหมาะในการที่จะขุดหน่อออกไป เพราะกล้วยที่อยู่ในชั้นลูกก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิต แม้ในการขุดมันอาจจะทำให้รากขาดไปบ้างก็ตาม แต่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมัน ก็ยังมีน้อยอยู่ เนื่องจากว่าวิธีที่เราใช้ตัดเครือกล้วยนั้น เราไม่ได้โค่นต้นแม่มันลง ซึ่งกล้วยต้นแม่มันก็จะเป็นแหล่งสำรองน้ำและอาหารเอาไว้ส่งต่อให้แก่ต้นลูก ดังนั้น ในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะขุดหน่อส่วนเกินออกไปได้อย่างเต็มที่ และเมื่อขุดออกไปหมดแล้ว ทีนี้เราก็หาอาหารมาใส่เอามาบำรุง และหากจะใส่เป็นปุ๋ยเคมี ผมก็แนะนำให้ใช้สูตรเสมอ คือ 15 15 15 แต่ว่าที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ ทางผมจารย์แว่นก็จะเน้นหนักไปที่พวกมูลสัตว์ น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ใช้ในการบำรุงต้นพืชที่อยู่ในสวนเป็นประจำ ทีนี้เมื่อเราจะใส่เราก็ เอามาหว่านเอามาเทหรือว่าเอามาราดให้ทั่วบริเวณ ทรงพุ่ม และหากเห็นว่าวัสดุที่ใช้ในการคลุมโคนมันเน่าเปื่อยย่อยสลายไปหมด ก็ให้หามาคลุมใหม่ จากนั้นก็ ให้น้ำไปตามปกติ ในการทำแบบนี้นั้น เราก็จะได้ต้นกล้วย ที่ สามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีในรุ่นต่อๆไป อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า เราเตรียมการแล้วก็วางแผนไว้แบบใดด้วย อย่างที่ทางผมจารย์แว่นได้ทำให้ดูนั้นก็เป็นวิธีการที่ผมใช้อยู่ใน สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ และไอ้หน่อที่เราทำการขุดออกมานี้ เราก็สามารถที่จะนำไปเป็นหน่อพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปปลูกขยายพันธุ์อยู่ในสวน หรือว่าเอาไปจำหน่ายก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เอามาฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามรับชม ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นการเติมเต็มกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กันออกไปเนาะ สุดท้าย ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับทางช่องวิถีชาวบ้านก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ผมจารย์แว่นก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ